ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ ก็เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวัน ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน ดังนั้นก็ถือวาระโอกาสนี้ได้นำเอาหลักธรรม ที่เกี่ยวข้องกับ วันวิสาขบูชา มาแสดงให้กับท่านทั้งหลายได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในพุทธประวัติ บางช่วงบางตอนและหลักธรรมในบางช่วงบางตอน ซึ่ง จะแบ่งเป็น2ช่วง2คลิปด้วยกัน วันนี้ก็จะเป็นตอนแรก ที่จะแสดงให้เห็นว่า พระพุทธเจ้า ในวันประสูติ แล้วก็ ในวันที่ตรัสรู้ ตามพุทธประวัติ พระพุทธเจ้าได้ทรงประสูติที่ ใต้ต้นสาระ ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6 ณ ลุมพินีสถาน ปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล แล้วเมื่อ พระมารดาได้ ยืนประสูติ เกาะ กิ่งต้นสาระเอาไว้ พระพุทธองค์ เมื่อประสูติมาก็สามารถที่จะ เดินได้7ก้าว เมื่อถึงก้าวที่7แล้วก็ ทรง ยกมือขึ้นข้างหนึ่งแล้ว เปล่งอามิสวาจาว่า โลกนี้เราเป็นยอด เป็นผู้เจริญที่สุด เป็นผู้ประเสริฐที่สุด การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว พบใหม่ไม่มีอีกแล้ว นี่คือ พุทธประวัติในวันเกิด ของพระพุทธเจ้า โดยสังเขป เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงประสูติแล้ว ก็ อยู่ครองเรือน ในฐานะ คฤหัสถ์ ลูกของพระราชา อยู่ เป็นเวลาถึง 29 ปี มีภรรยา มีบุตร1คน แล้วถึงได้เสด็จ ออกผนวดบรรพชา เพื่อที่จะแสวงหาโมกขธรรม เสด็จ ออกผนวดอยู่6 ปี แสวงหาโมกขธรรม จน อายุได้35 ปี ก็ได้ สำเร็จ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่ง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ ทำให้ ชาวโลกนั้น ได้ พบแสงสว่างแห่งธรรม แห่งจิตวิญญาณ ตามมาด้วยอีกมากมาย คือหลังจากที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สิ้นกิเลสแล้ว ก็ได้ แสดงพระธรรมเทศนาต่างๆที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วนั้นแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย อีกเป็นจำนวนมาก พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้อะไร ในวัน เพ็ญ ขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หลังจากที่ประสูติแล้วได้35 ปี พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้หลักธรรมที่สำคัญดังนี้คือ 1. ทุกข์ ทุกข์หมายถึง ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ เช่น การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจ การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ล้วนเป็นทุกข์ สรุปโดยย่อคือการยึดมั่นในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นความทุกข์ สิ่งนี้คือสิ่งที่ควรกำหนดรู้ เช่น การที่เราทุกข์กาย ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวเราก็ต้องกำหนดรู้ว่าปวดหัวหนอทุกหนอปวดหัวหนอทุกหนอปวดหลังหนอทุกหนอปวดหลังหนอทุกหนอปวดหลังหนอทุกหนอ ปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอปวดเข่าหนอทุกหนอ หิวข้าวหนอหิวข้าวหนอทุกหนอหิวข้าวหนอทุกหนอหิวข้าวหนอทุกหนอ ดังนี้เป็นต้น ซึ่ง เมื่อเรากำหนดรู้เราก็จะเห็นทุกข์ เมื่อเราเห็นทุกข์อยู่เนืองๆอยู่เป็นประจำ เห็นทุกข์อยู่ตลอดทั่วสารพางกายและจิตใจของเรา ถ้าในกรณีที่ เราทุกข์ใจ เช่นอกหักหนอทุกหนออกหักหนอทุกหนออกหักหนอทุกหนอ หรือ การที่เรา จนหนอเราก็กำหนดรู้ว่าจนหนอทุกหนอจนหนอทุกหนอเป็นทุกข์เรื่องอะไรเราก็กำหนดรู้ไปที่ใจมันจะเป็นทุกข์ เมื่อเรากำหนดรู้ให้เห็นทุกข์กายทุกข์ใจแล้ว เราก็จะ เห็นถึงสัจธรรม ที่เป็นความจริงในเบื้องต้น ก็คือทุกขสัจนั่นเอง อริยสัจสี่ ในข้อแรกก็คือทุกข์นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เห็นทุกข์ ที่เป็นอริยสัจในเบื้องต้นแล้ว เราจะแก้ ทุกข์ไม่ได้เลย ทั้งทางกายและทางใจ เพราะนั้นถ้าเราต้องการที่จะดับทุกข์ เราจะต้อง กำหนดรู้ให้เห็นทุกข์ เอาไว้ให้ชัดเจนเนืองๆดังนี้ เป็นต้น เมื่อ เรากำหนดรู้ ให้เห็นทุกข์อย่างชัดเจนด้วยจิตวิญญาณของเราแล้ว เราก็ จะ สามารถที่จะตามสาวไปหาเหตุแห่งทุกข์ ที่เรียกว่าสมุทัย คืออริยสัจสี่ข้อที่สอง คือเหตุแห่งทุกข์ ว่าทุกข์นั้นมันเกิดจากอะไร ถ้าในภาษาโลก ก็คือ เราจะต้องสาวไปหาเหตุที่มันเกิดปัญหา เช่น เราจนเพราะอะไร เราก็เข้าไปหาเหตุและเราก็ไปแก้ที่เหตุนั้น แต่ถ้าในกรณีที่เป็นในเรื่องของทางธรรม ที่เราจะดับทุกข์ ให้สิ้นเชิงได้พระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้ว่าสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลนั้น มันมาจากตัณหาสามประการ ก็คือ กามตัณหาความทะยานอยากในกาม วิภวตัณหาความทะยานอยากที่จะมีที่จะเป็น ขอโทษทีภวตัณหาความทะยานอยากที่จะมีที่จะเป็นวิภวตัณหาคือความทะยานอยากที่จะไม่มีไม่เป็น สิ่งทั้งหลายทั้งมวลนี้ เป็นเหตุแห่งทุกข์ซึ่งมันเกิดมาจากความไม่รู้หรืออวิชชาที่ครอบงำจิตใจของเรานั่นเอง นี่คือสาเหตุ ที่ มันทำให้เกิดทุกข์เมื่อเราสาวหาเหตุแล้ว เราก็จะต้องไปดับเหตุแห่งทุกข์ ก็คือ การที่เรา จะต้องไปแก้ไขให้มันถูกฝาถูกตัว เพราะนั้นการที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขนั้น เราจะต้องเข้าไปดับความทุกข์ อริยสัจสี่ข้อที่สามก็จะเกิดขึ้น ได้แก่นิโรธความดับทุกข์ ความดับทุกข์ มีอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือความดับทุกข์ชั่วคราว เรียกว่านิโรธหินทับหญ้าคือการดับทุกข์ด้วยการเจริญฌาน ด้วยการเจริญสมถะ ภาวนาเช่น พุทโธ พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆไม่ต้องพิจารณาอะไรยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอไปเรื่อยๆสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ไปเรื่อยๆหรือจะท่อง อะไรไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ให้จิตมัน เป็นหนึ่ง อยู่กับ การที่เราท่องการภาวนาตรงนั้นโดยไม่ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาใดๆส่วน การดับทุกข์ ที่สองก็คือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง คือการเจริญวิปัสสนา หลังจากการที่เราได้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ หรือพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามพุทโธสี่ไปเรื่อยๆจิตของเราก็จะ รวมลงสงบลงนิ่งลงเย็นลงคือแส่สายน้อยลง เป็นสมาธิได้มากขึ้น เราก็เข้าไปเจริญปัญญา ปรับจิตจากการทำสมาธิให้เป็นการพิจารณาขันธ์ห้าซะ นะพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ ก็คือพิจารณากายแล้วก็พิจารณาจิตของเรา ที่เขานิยมเรียกกันว่าพิจารณารูปนามนั่นเอง ยกตัวอย่างให้เราพิจารณาในเบื้องต้นก็คือพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง ให้เห็นตามความเป็นจริงถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราควบคุมไม่ได้ พิจารณาเห็นถึงความสกปรก ที่มันเกิดขึ้นในกายเรา ทั้ง ผมขนเล็บฟันหนังอุจจาระปัสสาวะขี้มูกขี้ปากขี้ตาขี้ฟัน พิจารณาถึงความเป็นรังแห่งโรคต่างๆตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า ทั้งภายในและภายนอก พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงดังนี้ เราก็สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็จะคลายความหลงดับอวิชชาดับตัณหาอุปาทาน ดับ ความทะยานอยากต่างๆได้ดังที่กล่าวไว้แล้วเบื้องต้น ก็จะดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงด้วยประการฉะนี้แต่ว่า ก่อนที่จะดับทุกข์ได้ ทั้งหมดทั้งมวล ดังที่กล่าวไปแล้วนั้น จะต้อง ดำเนินไป บนเส้นทางของการดับทุกข์ที่เรียกว่าอริยมรรค มีองค์8คืออริยสัจ4ข้อที่4ก็คือหนทางแห่งความดับทุกข์ ได้แก่อริยมรรคมีองค์8เช่นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะความเพียรพยายามชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ทั้ง8องค์ประกอบนี้ก็คืออริยมรรคมีองค์8คือหนทางที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ในเบื้องต้นได้ทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้น การที่ เรา จะ ดับทุกข์ทั้งหลายได้ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ แล้วและได้ดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงแล้วและได้นำเอามาสอนแล้วพระอาจารย์ก็ได้นำเอามาเผยแผ่ต่อเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความรู้เอาไปปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ของตนเองและถ้ามีโอกาสเผยแผ่ออกไปก็สามารถที่จะช่วยดับทุกข์ให้กับผู้อื่นได้ ด้วยประการฉะนี้ดังนั้น ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะเพื่อที่จะเป็นบุญบารมีของตนเองเพราะว่าการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube 108 สาระประโยชน์เอาไว้ก็จะมีสาระประโยชน์อยู่เนืองๆขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมทั้งทางกายทางใจ ทุกสิ่งทุกประการตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิด